อรหัสัมมาสัมพุทโธเบชชาจรณสัมปันโนสุขตโลกะวิทัออนุตตรวะภริสขามะสารติสัตถะเทวมนุสสานังพุทธตัวพระวะติสวะคตัวพระขวะตาธรรมโมสัมเทติโกอาคาลิโก

ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆยะทิฏฐงจาริปุริสุคานิอัตาบริสัพุกขาสัะคะวะโตสาวกัสังโฆอาหุนายนปาหุนายกินายโยอัญชลีกะรณิโยอนุตตรังโุนยักเอตังโนกัสส สาวุทานตังเคลเมคารังโอทิตโกระสสเนมารังกานาติธรรมวิธินาจิตตวามุเนตุตันเตชะสาวะวัตเตชะยามังคะลานิมาราติเรกามปิโยจิตัสสะภะราติงกอ โสขันตวิธินาจิตตวามูลินโตตามแตจะสาปวะตเตจใจมังคลานินาลิคิริงอจวรังอติมาตภูตังทาวเขจจักกามเนวัสุธาตุนันตังเมตังภูเสกตวิธินาจิตตวา ເນັ້ທໍຕຈສພຕຸເຊຊຍະມັງຄລາໃທ รุนันตังทวันติโยชนะปัทถ์คุลิมังละวันตังเอตเทปิสังกตมโนชิตตวาโมเนนตุตันเตจะสาบว่ตุวเกิยมังค์ลานิจตตวานัตตามุสรังอิวะคาคิเนิราจินจายะโตทวจนังชนะกายมาเชสันเตนะโสมว จิตนาชิตาวาโุเรนตัวตันเตชสะสภาวะตุเตชยามังคะลานิสัจยังนาญาติสักกะวาตะเกตุงวาทาเิรโหปิตมานังอติอันทะปัตังปัญญาปเิปัจจลิโตอาชิตาวาโุเรนตัวตันเตชสะสภาวะตุเตชยามังคะลานิสัน อนันตปุชะังภิปขะทังมาเหตนเกตัวเตนะเถรปุชะเกนะธรมาปยันโตทิฏโตปเถสวิธินาทิฏวามุเดนโตตันเตชะสาขวัตเตชยมังคะระ เทปุชาเกตุชาตาหัตถ์ธรรมรามวิโสทิชุติเมีติปกสะพิธานังยานาคเทนลวิตินาชิตตวามุนิงตัวตันเตจสาปวัตุเตชยมังคะลานิเอตาเปปวัสชยมังคะลาหัสคาทาโยวาจโนทินาทิเนสระเตมะตันติ เหตตวานเนกวิภิธานิเบปะขวานิโมขังสุขังขติขมยาโรสปัญญตุนาทวิตายาสะพานินางตัวเรตวะปารมีสะปะปัตัวสัมโพธิมุตะมัง วัจเชนะหัตัวแต่ชยมังค์ลังชยยนตัวปวดทิยาโมเลศกยานางนันทิวัจโนเอวังตวังอิจัยยนห์หินกายสุขยมังคะเลอปราชิตาปัลลังเตศเสบัตถวิปุระทะเลอภิเศเกสะปะปุตตานา ตัวขโมยทติสุนาตั้งสมังขลังสุปปาตังสวติตังสุขโนสุโหอตัวจะสวิทั้งพระมจาริสุภาทักขีนกายกรรมังวาจตมัมังหา ขินังปะทะกขินังปโนกัมมังปะนิทีเตปะทะกขินาปะทากขินังกาตตวานัลภันตเถปะทากขินี เนีบุญเขา้าจีบุญดันสามบุญเข้าวจีฟองชาบันดันใหญ่บุญดันใหญ่เพื่อซื้อม,ม่จะบุญราษธานีหนึ่ม,มาสาบ,บุญตักบาบ,บุญขา้าจีหลังแจกสวดเจริญพะุญมนต์มาส,สามขึ้นมู่เป็นมือทำบุญตักบาอาไว้ข้าจีฟองชาบันนใหญ่ทั้งสองมือ เป็นโมหนึงหรือโมสองเป็นเป็นประเภทน,เนี้ของชาวอีสานเป็นวาเห็ดสิสงเนสามาีิบสองดงนอนกอนเป็นสเป็นบุญเขาจีเป็นสี่พเ,เ,เป็นวาระขอบุญเขาจีของชาวบ้านดานใหญ่ที่หนึ่งเมือที่สองแต่บุญเขาจีอัมีพระจอาประสงค์มาเช่ด้ธรรมน์ สำบลซ้ำคืนมู่เป็นหมู่ตำบลตับาดถวายผ่านถวายข้อจีตามประเพณีของชาววิสานบ้านเฮาเลยคือปฏิบัติกันมาถือว่าเป็นบุญสามัคคีอญาติพีนองและมาหฬามเป็นสามัคคีจีเขาถวายพระคุณเจ้า